สวัสดีค่ะ ผู้ที่รักการทำเกษตรทุกท่านค่ะ ตอนนี้คำล่าได้ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ไปหาไม้อ้อยไฟ ไม้ฟืนในสวนมากองไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเนี่ย นี่หลุมขุดเสร็จแล้ว น้ำเตรียมพร้อม ฟืนอหย่างก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดวิธีเผา ลองเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราจะหาเฮ็ดใหม่ ลองเบิ่ง อันที่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งทุกขั้นตอนนี้เพราะอะหยังติคะ เฮ็ดผู้เดียวค่ะ เอ่อ อีมาถ่ายนำเฮ็ดนำเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยว่าเฮ็ดเสร็จเป็นตอนๆแล้วก็ถ่ายเบิ่งให้เป็นตอนๆเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวสิเตรียมเริ่มจุดไฟเอาไฟใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวอีหาว่าบ่เป็นสับปะรด เพราะฉะนั้นคนเอาถ่านต้องให้มันเป็นสับปะรดเนาะค่ะ อ่ะ อีเริ่มลงมือแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ